สรุปข่าวเด่นประจำเดือนเมษายน 2567 22 เมษายน 2567 นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีปลงผมโครงการบรรพชาสามเณรฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ วัดบ้านอ้น ตำบลดงลาน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด พร้อมส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธี โดยมีผู้บรรพชาจำนวน 73 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมถึงเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชน ได้แสดงความจงรักภักดี ความกตัญญูกตเวที สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และได้รับความรู้ในเรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา 29 เมษายน 2567 ณ วัดบ้านอ้น ตำบลดงลาน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูรสิริวิบูลราชกุมาร เพื่อให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ มีพระวรกายสมบูรณ์แข็งแรง พระชนมายุยิ่งยืนนาน 3 เมษายน 2567 นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาดโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 63 เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมพิธี ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 63 จังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด 1 เมษายน 2567 นายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานกิจกรรมทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปี 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมพิธี ที่วัดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับเงินบริจาคที่เหลือจากการสมทบทุน จะนำเข้าสมทบในบัญชีกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อถวายรายงานแด่องค์อุปถัมภ์กองทุนพัฒนาเด็กชนบทต่อไป 25 เมษายน 2567 นายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานกิจกรรมหน่วยแพทย์พอสว ครั้งที่ 12 และโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข และสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนครั้งที่ 9 ปี 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอศรีสมเด็จ และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม ที่โรงเรียนปากหนองแดง อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด 13 เมษายน 2567 ที่ถนนข้าวหอมมะลิ บริเวณลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด นายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2567 โดยมีนายบรรจงโคสิตเจรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประชาชน และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีขบวนแห่สงกรานต์รอบเมืองร้อยเอ็ด บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักและสนุกสนาน 11 เมษายน 2567 นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมคณะ ลงพื้นที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจ ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2567 ที่จุดตรวจตู้ยามบัวคำ ตำบลบัวคำ อำเภอโพชัย จุดตรวจสี่แยกเทศบาลตำบลเมยวดี อำเภอเมยวดี จุดตรวจสี่แยกสถานีตำรวจภูธรหนองพอก อำเภอหนองพอก และจุดตรวจหน้าสถานีตำรวจภูธรโพนทอง ตำบลสานกแก้ว อำเภอโพนทอง 26 เมษายน 2567 นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการสร้างพันธมิตร และพัฒนาเครือข่ายเพื่อส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัยทั่วประเทศ ประจำปี 2567 โดยมีผู้อำนวยการสำนักคปภ.จังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด เป็นการจัดอบรมให้ความรู้ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันภัย และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลต่อชุมชนในท้องถิ่นได้อย่างถูกต้อง 23 เมษายน 2567 นายนพดลจอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีเปิดประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างศักยภาพองค์กรสตรี เพื่อขับเคลื่อนการขจัดความยากจน โดยมีนางนวลจันทร์ศรีมงคลผู้ตรวจราชการกรม กรมการพัฒนาชุมชน เขตตรวจราชการที่ 12 นางราณีวงลน พัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัด เข้าร่วมที่โรงแรมเอ็มแกรนด์ร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด 29 เมษายน 2567 นายนพดลจอมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี 2567 โดยมีว่าที่ร้อยตรีกฤษณรามาส สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมงาน ณ โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง 11 เมษายน 2567 นายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานโครงการส่งน้ำพระเก้าวัด รับน้ำพระพุทธมนต์ เสริมมงคลชีวิตช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี 2567 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วม ที่วัดบึงพลานชัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว 23 เมษายน 2567 นายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการมอบโฉนดที่ดินทั่วไทยนำสุขคลายทุกข์ให้ประชาชน โดยมีนายสมบัติลาอ่อนเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายอำเภอทุ่งเขาหลวง หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วม ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด 19 เมษายน 2567 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ติดตามการดำเนินการก่อสร้างโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วม โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บริหารในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วม ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้วางแผนพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดมาอย่างต่อเนื่อง โดยขณะนี้ได้อนุมัติโครงการเพิ่มเติมอีก 3 แห่ง ซึ่งได้เร่งรัดการดำเนินงานให้ทันภายในปี 2567